นักเศรษฐศาสตร์หลายท่านมาพูดนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ย growth engine มันดับไปทีละตัว 2 ตัวทีละตัว 2 ตัวนะครับ แล้ว ก่อนหน้านี้10 ปีที่แล้วพูดมันไม่มีใครเชื่อใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ถ้าพวกเราเห็นเลยนะครับ มันมี indicator อยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวที่1เนี่ยนะครับก็คือ GDP ของประเทศไทยเนี่ย มันโตช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ ปีนี้มันเหลือเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ในขณะที่ประเทศอื่นมันไม่ได้โตช้าลงอย่างประเทศไทยนะครับ บางคนอาจจะเฮ้ยมันก็แย่กันทั้งโลกนะครับ บางคนก็บอกว่ามันแย่ด้วยกันทั้งโลก มันไม่ได้แย่ด้วยกันทั้งโลกครับ มันแย่กันเฉพาะที่นี้ครับ ที่อื่นเขาไม่ได้แย่อย่างเรา อันที่สองนะครับก็คือตลาดหุ้น ตลาดหุ้นของเรานะครับ มันไม่โตหรือมันหดตัว ประเทศอื่นเขาโตนะครับ อันนี้คืออันที่สองที่เราเห็นนะครับ อันสุดท้ายนะครับหนี้ครัวเรือนเราน่าจะเป็นอันดับ2ในเอเชีย แล้วสูงขึ้นทุกปี คือถ้าพูดแค่นี้หายนะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้เป็นต่อไปครับเศรษฐกิจหดตัวตลาดหุ้นเล็กลงหนี้ครัวเรือนทะลุเกิน 100%ขึ้นไป แล้วขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วโดยที่ไม่มีทางที่จะหวนกลับมา แล้วมันจะจบยังไงในขณะที่ประเทศอื่น ที่เขาเตรียมตัวมาดีกว่าเราเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับประเทศอื่นเนี่ย AI เป็นเครื่องมือที่มาช่วยเขา พอพวกเขาเติบโตไปกับกระแสของ AI ได้เพราะเขาเป็นคนขายเทคโนโลยี อย่างเวียดนามนะครับก็จะโตไปพร้อมกับ AI มาเลเซียก็จะโตพร้อมกับ AI สิงคโปร์ก็จะโตพร้อมกับ AI แต่ประเทศไทย ไม่ได้โตนะครับ อาจจะมีวาทกรรม เราอาจเห็นหลายท่านมาประกาศว่าประเทศไทยจะเป็น hub AI ของอาเซียน ประเทศไทยจะเป็น hub นู้น hub นี้ของอาเซียนของเอเชีย ประกาศใช่ไหมครับ ไม่มีตัวเลขออกมา ไม่มีการลงทุน ไม่มีทำอะไรนะครับ อย่างปลายปีที่แล้วนะครับ ผู้นำ มาเลเซียประกาศว่า มาเลเซียจะเป็น hub AI ของอาเซียนนะครับ ลงทุน 200,000 ล้านบาทใน 5 ปี เงินรัฐบาลลงนะครับ เราตั้งศูนย์บัญชาการ AI แห่งชาตินะครับ แล้วประมาณไม่ถึงปี ตอนนี้มีชิป AI ของตัวเองแล้ว ประกาศออกมาแล้ว ชิป AI ของตัวเอง เอามาสู้กับ NVIDIA แต่ว่าไม่ได้เป็นชิปที่เป็นชิปสำหรับขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าก็จะออกไปสู้ในตลาดได้ อันนี้คือเราเห็นความที่ เขาทำกันอย่างจริงจัง ไม่ได้แค่ ประกาศอย่างเดียวนะครับ แต่ประกาศและทำ
ถ้าจะกลับมาผลกระทบในเชิงกว้างที่มันจะเกิดขึ้นกับแรงงานทั่วไปอะครับการเข้ามาของ AI เนี่ยกลุ่มงานประเภทไหนที่ มีความเสี่ยงที่จะถูกทดแทนหรือว่ามีโอกาสจะสูญพันธุ์ในอนาคตบ้างครับ
โอเค มีความเชื่อ อันนี้แน่นอนว่า AI จะสร้างผลกระทบกับแรงงาน แต่มีความเชื่อซึ่งผมเองก็คิดว่าเป็นความเชื่อที่ผิดในประเทศไทย แล้วมามีวิจัยของสแตนฟอร์ดที่ออกมาตอกย้ำว่าความเชื่อที่อยู่ในประเทศไทยผิด คนไทยอาจจะเชื่อว่า 45 up คือคนที่ลำบาก
ครับ
แต่สแตนฟอร์ดบอกว่าไม่ใช่ 45 up คือคนที่เติบโตไปพร้อมกับ AI คนที่ลำบากที่สุดคือ 22-25 เด็กจบใหม่ แล้วก็เด็กจบใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์นี่สแตนฟอร์ดเขาไปทำมาจาก ข้อมูลหลายปีนะครับแล้วของหลายบริษัทในอเมริกา ซึ่ง เหตุผลที่เขาพูด แล้วผมอีกมุมหนึ่งนะผมก็ลองทำ survey ในช่อง YouTube ของผม ก็ตอบนะครับตอบแต่ตอบไม่เหมือนสแตนฟอร์ดนะครับคือประมาณ 60%เชื่อว่า 45 up มีปัญหาแต่ 40%เชื่อว่าเด็กจบใหม่มีปัญหา แต่นี่คือนะผมลองทำ survey ในช่องผมในประเทศไทยนะครับก็คือว่าแม้ทั้งเราถามพวกเรากันเองคนไทยกันเองเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนคิดว่า 45 up มีปัญหา แต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือคนที่มาตอบในช่องของผมอะถ้าอายุเกิน 45 แล้วอะ จะตอบว่าเด็กมีปัญหา แต่คนที่ตอบว่า 45 up มีปัญหาคือเด็กจะตอบ มันก็เป็นเรื่องที่ประหลาด แต่ว่า สิ่งที่สแตนฟอร์ดเขาให้ตั้งข้อสังเกตนะเขาก็บอกว่างานที่ AI ถนัดที่สุดอะคืองานที่มีโจทย์ตายตัว ทำได้อย่างมีโจทย์ตายตัววัดผลได้โดยง่ายอย่างเช่น ช่วยไป สรุปข่าวนี้มาสิ ช่วยไปวิเคราะห์เบื้องต้นอย่างนี้มาสิ ช่วยไปดูฟิล์มเอ็กซเรย์อย่างนี้มาสิ อันนี้คืองานที่มันเป็นชิ้นๆที่ AI ทำได้ดี แล้วเผอิญงานเนี่ยมันเป็นงานที่match กับเด็กอายุ 22ถึง25 เด็กจบใหม่ มักจะถูกให้ทำ นะครับ แต่ในขณะที่งานที่ AI ไม่ถนัดก็คืองานที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ที่ต้องใช้ดุลพินิจมีโจทย์มีความซับซ้อน ซึ่งอันนี้เราก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานที่คนที่อายุ 45 up ที่มีคุณภาพนะ จะถนัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาก็คือว่า เขาไป track มาตั้งแต่มี ChatGPT มาการจ้างงานเด็ก 22-25 ลดลงผมจำได้ 5-10%ในขณะที่การจ้างงานคน 45 up เนี่ยเพิ่มขึ้น 5%อันนี้คือตัวเลขที่เกิดขึ้นในผมก็ต้องบอกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ว่าถ้าย้อนกลับมาในประเทศไทย มันเทรนด์จะเหมือนกันหรือเปล่า เราก็ต้องถามว่าคน 45 up ในประเทศไทย มีคุณภาพระดับเดียวกับ 45 up ในอเมริกาหรือเปล่า ถ้าคน 45 up ในประเทศไทยมีคุณภาพระดับเดียวกับในอเมริกา ผลมันก็น่าจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ AI มา คนแรกที่โดนคือเด็กจบใหม่ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่คน 45 up แต่ในทางกลับกันนะครับ คน 45 up เนี่ยกลับได้ประโยชน์ จาก AI เพราะว่ามันกลายเป็นว่าเขามีประสบการณ์ เขามีดุลพินิจเขามีวิสัยทัศน์ เขาสามารถทำอะไรซับซ้อนได้ แทนที่เขาต้องจ้างเด็กจบใหม่ 2 หรือ 3 คนหรือ 5 คนมา เขาใช้ ChatGPT ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือตั้งแต่มี ChatGPT มานะครับ ในอเมริกาเนี่ยมันมี Index เขาเรียก S&P 500 ซึ่งมันคือการถ่วงน้ำหนักของ 500 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะครับ มีบริษัทที่เรียก7นางฟ้าหรือ Magnificent Seven นะครับ ก็คือ Tech Company มีผมท่องไม่ได้หมดนะครับ มี Tesla มี Nvidia มี Microsoft มี Alphabet มี Meta ผมว่าทุกคนท่องได้อะครับ ก็คือว่าเราจะเห็นว่าสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มี ChatGPT หุ้นที่เติบโตมากที่สุด โตแบบเยอะมากเลย คือหุ้น Magnificent Seven คือ Tech Company นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรา S&P 500 เนี่ยลบเอา 7 บริษัทนี้ออก เขาจะมีชื่อเล่นว่า S&P 493 ก็คือเอา Tech Company เหล่านี้ออก สิ่งที่เราจะเห็นชัดเจนก็คือว่ามันโตไม่ต่างกับหุ้นไทยเลย ก็คือว่าเราหลายคนเนี่ยไปเล่นหุ้นอเมริกา จริงๆ เขาไม่ได้ไปเล่นหุ้นอเมริกานะ เขาไปเล่นหุ้น Tech Company 7 บริษัทนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็คือว่าเราเห็น 7 บริษัทที่เติบโตไปพร้อมกับ AI เพราะเขาไม่ส่วนได้ส่วนเสียกับการที่เติบโตพร้อมกับ AI เนี่ยนะครับเขาไปเล่นแล้วมันโตขึ้นไป แต่ถ้าเราตัดไอ้บริษัทเหล่านี้ออกไป แล้วเราไปลงดูบริษัทอื่นๆ มันไม่ได้โต มันไม่ต่างกับหุ้นเมืองไทย และบริษัทอื่นๆเหล่านั้นคือลูกค้าของ Magnificent Seven ถ้า Analyst ของฝรั่งเขาก็จะมาสรุปว่าคนที่รวยที่สุดจากเทรนด์ของ AI อ่ะก็คือคนที่ขาย AI แต่คนที่ซื้อไปด้วยความเชื่อว่าซื้อไปจะเป็นลดต้นทุนอ่ะ มันยังไม่เคยเกิดจริง แล้ววิธีที่ดูว่ามันไม่เคยเกิดจริงก็คือให้ไปดูผลประกอบการของ S&P 493 ผมยังไม่ได้ดูตัวเลขของปี 2025 นะ แต่ 22 23 และ 24 พวกเขาไม่ได้กำไรดีขึ้น เพราะว่าเราต้องคิดอย่างนี้ด้วยว่า AI มันไม่ได้ฟรี เขาต้อง ถ้าคิดว่า AI ฟรีเนี่ยทุกคนก็กำไรดีขึ้นใช่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าการที่จะเอา AI มาเนี่ยข้อ 1 มันต้องไปซื้อ AI ข้อ 2 ต้องจ้างคน คนที่มาทำ AI ที่เข้าใจเนี่ยโคตรแพงเลย โปรแกรมเมอร์ AI เราจะเห็นอัตราค่าจ้างผมเห็นนะขั้นแบบโดยเห็นตัวเลขที่ลอยไปลอยมาเห็นบอกว่าถ้าใครจบ AI มาประมาณ 500,000 US ต่อปีเงินเดือนต้องจ้างกี่คน ถ้าผมว่าถ้าดูผลที่มันลดลงมากับต้นทุนที่จะใช้ AI เนี่ย คือต้องบอก 2-3 ปีแรกผลยังไม่ออกมาชัดว่าพวกเขาได้กำไร ซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยผมยังไม่รู้ข้อมูลของประเทศไทย CEO ทั้งหลายที่ออกมาบอกว่าเขาจะใช้ AI เพื่อลดต้นทุนเนี่ย แต่ว่าวันที่หรือปีแรกที่มันจะสะท้อนออกมา ว่ามันคุ้มกับเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ยมันจะเป็นปีไหน ปีนี้หรือเปล่าคงไม่ใช่ ปีถัดไปหรือเปล่าหรือปีไหน มันก็ไม่ใช่ แต่คนที่รวยอยู่แล้วรวยวันรวยคืนเลยคือ Magnificent Seven และ Magnificent Seven และบริษัททั้งหลายที่อยู่ใน supply chain ของ Magnificent Seven ที่อยู่ในเวียดนาม สิงคโปร์และมาเลเซียที่จะเติบโตไปพร้อมกับพวกเขา ที่ไม่มีในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในระยะสั้นผมคิดว่าในภาพใหญ่ก็คือว่าผู้ที่เอา AI มาใช้ ก็คงจะยังไม่ พิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยได้ กำไรดีขึ้นหรือเปล่า แต่ในระยะยาวเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่า ก็เชื่อว่าเขากำไรเขาคงจะดีขึ้น แต่ก็ต้องคิดอย่างนี้ว่าถ้าปัญหามันยังไม่ได้รับการแก้นะครับ แล้วคนไทยตกงานออกมาเป็นจำนวนมากกำลังซื้อมันลดหายลงไปในประเทศเนี่ยแล้วใครจะมาซื้อสินค้าเขา ก็ดูว่าระยะที่เขาจะได้กำไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดก่อน หรือว่าเขาจะเจอปัญหาของเศรษฐกิจหดตัว อันไหนมันจะมาเร็วกว่านะครับ อันนั้นก็จะพิสูจน์ว่ามันจะเกิดขึ้น ผมอะอยู่ในอุตสาหกรรมนี้
ครับ
ผมใช้เวลาหา Quick Win มานานมาก แล้วผมก็คิดว่า Quick Win หลายอย่าง เราทำไปจนหมดละ
อืม
ทุกอย่างที่มันเป็น Quick Win ได้ เรียกว่าเราทำไปเกือบหมดละ จนมันไม่เหลือ Quick Win ให้ทำละ แต่ว่าสิ่งที่เวียดนามมาเลเซียหรือสิงคโปร์เขาทำ
ครับ
มันไม่ใช่ Quick Win มันคือการมองล่วงหน้า 10 ปี 20 ปี ทุ่มเงินจริง ปรับโครงสร้างจริง ซึ่งของประเทศไทยเนี่ย จะเป็นลักษณะของ Quick Win Quick Win เพราะว่าอันเนี้ยเราก็เคยคุยกับหลายรัฐบาล ซึ่งเราก็ผมก็เข้าใจเขา เขาก็บอกตรงๆว่า เขามีเวลา 2 ปีหรือ 3 ปีเนี่ย ถ้าเขาวางแผน 10-20 ปีเนี่ย สมมุติว่าเขาไม่ได้กลับมาคนอื่นมา มันก็จะหาย อันนี้ก็ต้องเป็นจุดอ่อน ของระบบของประเทศนี้ก็คือว่าการแก้ปัญหาระยะยาวมันทำไม่ได้ แต่ของต่างประเทศเราจะเห็นว่า มันก็ไม่ค่อย มันก็เป็นเรื่องที่น่าตลกก็คืออย่างเวียดนามเขาอาจจะพูดไม่เคยเปลี่ยนก็ได้ สิงคโปร์ก็มันก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าอินโดเนี่ย ถึงจะเปลี่ยนแต่ว่าคนใหม่ก็ทำตามคนเก่า มาเลเซียผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ว่าเขา คือพูดง่ายๆเลยก็คือไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาสามารถดำเนินนโยบาย 20 ปี ไม่ว่าใครจะมาหรือเขาอาจจะไม่ได้มีใครมาเพราะคนมันไม่เคยเปลี่ยนกัน 20 ปีแล้วทำได้ เมื่อหลายปีก่อนก็จะบอกว่าปัญหาคือเรื่องกฎหมายที่มันไม่เอื้อต่อการลงทุนอย่างนู้นนี้อย่างนั้นเนี่ย แต่ตอนนี้พอเราคุยกับนักลงทุนคนที่จะมาไม่มีใครพูดเรื่องนี้ละเพราะหลายปีที่ผ่านมาพวกเราทุกคนก็พยายามแก้กฎหมาย นะครับทำ regulatory guillotine หรือออกพวกสิทธิประโยชน์ในการลงทุน หมดเลยนะครับ ตอนนี้ มันดีละนะครับผมว่าเคสที่ ผมอาจจะพูดเป็นนิทานแล้วกันนะครับ เคสที่น่าสนใจที่สุดคือ EEC
ครับ
EEC เนี่ยนะครับเป็นให้ทุกอย่างเลยเหมือนต่างประเทศให้สิทธิประโยชน์นะครับให้รถไฟให้สนามบิน ให้ถนน ให้ Wi-Fi ให้ 5G ให้โรงพยาบาล ทุกอย่างที่เงินซื้อได้ในระยะสั้นให้หมดเลย แต่ว่าพอฝรั่งมาคุยแล้วบอก คุณให้ผมทุกอย่างเลยนะ มี Smart Infrastructure มี Smart Incentive มี Smart Hospital แต่คุณขาดอย่างเดียวที่ผมต้องการที่สุดคือ Smart People ผมต้องการวิศวกร 200,000 คน ประเทศคุณมีไหมอันนี้คือเรื่องจริง แล้วบอก แล้วเราก็บอกอ๋อไม่มีครับ ไม่งั้นก็แปลว่าถ้าผมจะมาลงทุน EEC ผมต้องไปบินเอาวิศวกรจากเวียดนามหรือมาเลเซีย หรือสิงคโปร์มาที่นี่เหรอ แล้วเรื่องอะไรผมจะมา ซึ่ง story เนี้ยมันตรงข้ามกับถ้าเราพูดเรื่องอุตสาหกรรมการแพทย์เรา หมอของเราเนี่ยเก่งมาก พยาบาลเราเก่งมาก ที่นี่มันเป็นแบบทุกอย่างที่มันเติบโตขึ้นมาจากอุตสาหกรรมการแพทย์ เพราะว่าหมอเราพร้อม เขาเรียกบุคลากรเราพร้อม พยาบาลเราพร้อม ระบบเราพร้อม ปัญหาของเราตอนนี้ มันคือเรื่องของคน นะครับ คือที่มาเลเซียทำได้เวียดนามทำได้หรือสิงคโปร์ทำได้เพราะคนของเขาเนี่ยมีการศึกษามีระดับที่ดีกว่าเรานะครับผมอาจจะ ตัวเลขนี้เลยที่ฝรั่งเขาจะบอกผมทุกครั้งเลยนะครับว่าคนไทย 100 คนเนี่ย เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ 1 คน แต่ว่าถ้าผมไปที่มาเลเซีย คนมาเลเซีย 100 คน เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ 16 คน คนไทยจบปริญญาตรี 100 คน จบสาขาวิทย์คณิต 20 คน ลดเหลือ 19 ละเพราะพอมีเรื่องอะไรการะเกดออกมาแล้วคนก็ไปโบราณคดีมากขึ้น อันนี้เรื่องจริง หรือมีซอฟต์พาวเวอร์อะไรคนก็มันลดประเทศไทยลดลงเรื่อยๆคนไทยที่จบปริญญาตรีวิทย์คณิตลดลงเรื่อยๆแต่ถ้าไปที่มาเลเซีย 50% คนมาเลเซียจบปริญญาตรี จากคนปริญญาตรี100 คน จบวิทย์คณิต 50 คน นายกเขาบอกว่า 50 มันน้อยไป ขอ 60 เราไปดูเวียดนามตัวเลขก็สูงเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องพูดถึงจีนนะ ของจีนเนี่ยไม่ใช่แค่วิทย์คณิตของจีนนี่คือวิศวะเลยหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้ว ตัวเลขเนี้ยอันนี้กลับมาเลยก็คือว่าผมพูดเรื่องนี้ในหลายเวทีผมก็จะโดนตำหนิ
ครับ
ว่าผมไปด้อยค่าคนที่ไม่เรียนวิทย์คณิต ผมโดนทุกครั้งเลยผมไม่ได้ด้อยค่า แล้วผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ แต่ว่ามันมีสถิติจริงว่าประเทศที่มีสัดส่วนของคนที่จบวิทย์คณิตยิ่งเยอะเท่าไหร่
ครับ
GDP ยิ่งเติบโตเร็ว ประเทศยิ่งเจริญในทางวัตถุ มาก ต่อมาคือเรื่องคะแนนพิซซ่า
ครับ
มันวัดทุก 3 ปี ปีนี้กำลังวัดอีกรอบหนึ่งนะซึ่งผมกำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะเท่าไหร่เรา 20 ปีที่ผ่านมาเราตกลงทุกปี
ครับ
แล้วก็ไปดูเวียดนามนะครับ เวียดนามเนี่ยคะแนนสูงกว่าเราทุก category สูงเป็น100คะแนนเลย และคะแนนของเวียดนามเนี่ย สูงกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรป
อืม
แถมเงินเดือนยังต่ำกว่าประเทศไทยครึ่งหนึ่ง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณจะไปสร้างโรงงาน AI ไปสร้างโรงงานชิปอะ คุณจะไปสร้างที่นี่ หรือคุณจะไปสร้างที่เวียดนามถูกกว่า คนเก่งวิทย์คณิตมากกว่า แล้วก็เจนสันหัวก็มาพูดเองเลยว่าขนาด โรงงานของ NVIDIA ที่ไต้หวันยังต้อง import คนของเวียดนามไป เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมาก เพราะเวียดนามสามารถผลิต AI Engineer เป็นจำนวนที่เยอะมากได้ อันนี้คือเรื่องที่แต่ละประเทศก็เคยไปคุยกับเขาเขาบอกเขาทำกันเป็น 10-20 ปี เพราะว่ามันคือการวางแผนปฏิรูปมหาวิทยาลัย ปฏิรูปมัธยม ปฏิรูปประถม แล้วก็ มันต้องปฏิรูปทั้งหมดแล้วเขากำลังพูดถึงเด็ก เจนใหม่ที่เริ่มเข้าป.1 แล้วค่อยโตขึ้นมาจนถึงมหาวิทยาลัยเขาทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ถ้าผมมองว่า Quick Win ของเราเนี่ยเราใช้เกือบหมดละ แต่เราเหลือเขาเรียกอันนี้คือปัญหาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ต้องใช้เวลา 10-20 ปีแก้ซึ่งผลจะไม่ได้ออกดอกออกผลใน รุ่นของเรา มันจะเป็นรุ่นต่อไปแต่ต้องมีใครทำสักคนแต่ว่าด้วยระบบประเทศราชการหรือการเมืองเป็นอย่างนี้เนี่ย การที่จะมีนักการเมืองท่านหนึ่งมาแล้วบอกว่า ผมจะปฏิรูปเพื่อประเทศไทยใน 20 ปีข้างหน้าแต่ทุกท่านที่ยกมือโหวตให้กับผมเนี่ย จะไม่มีใครได้อยู่ทันเห็นผลนี้เลยนะจะเป็นรุ่นลูกหรือรุ่นหลังท่านต่อไปถามว่าจะมีคนยกมือให้เขาไหมอันนี้เรื่องจริงๆผมว่าไม่มีนะ มันก็ไม่มีทุกคนก็ห่วงเรื่องปากท้องถ้านโยบายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ AI หรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องปลายทาง มันถึงจะออกอะไรมาตอนนี้จะไม่มีคนใช้ประโยชน์เพราะเราขาดของที่ต้นทางคือคนที่สามารถมาใช้ประโยชน์มันได้ เราขาดบุคลากร เราขาดบุคลากรเราขาดโปรแกรมเมอร์เราขาด AI engineer เราขาดคนที่สามารถมาคิดค้น AI ได้เราขาดประเทศอย่างในขณะที่เวียดนามหรือมาเลเซียเขาตั้งเป้าผลิตเป็นแสนแสนคน ประเทศไทยเราไม่มีเราประกาศเราอยากจะเป็น AI Hub แห่งอาเซียนเราอยากจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ แต่เราไม่มี AI Engineer ในประเทศนี้หรือมีแต่ว่ามัน จำนวนน้อยมากประเทศนี้ติดเรื่องเดียวเลยคือเรื่องต้องสร้างคนแต่ว่าคนที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดบอกสร้างหลักร้อยหรือหลักพันเราพูดถึงถ้าอยากจะแข่งกับเวียดนามหรือว่ามาเลเซียพูดถึงหลักแสนหลายแสนคน ที่มาอยู่ใน สายอาชีพนี้สายอาชีพของสมัยใหม่นะครับวิทย์คณิต